สวัสดีค่ะ เมียฝรั่งขี้นก by แม่ตุ๊กเมียฝรั่งขี้นกนะคะ ของจริงค่ะ นะคะ ผัวใครที่ว่าพลังลบหลายก็บ่สู้ผัวข่อยหรอกค่ะ มองโลกในแง่ลบ บ่มักอยู่บ่มัก หนีก็คือบ่กลับบ้านเจ้าของ แหกปากโวยวายคนมักโวยวายใส่ผู้ใส่คนก็เป็นตาอาย อยากให้คนเขาขับไล่เนาะ บางเที่ยนี่ ไม่มาตอกหน้ามันเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้สิพาเฮ็ดอันพันไอ้ ข้าวมันไก่เด้อค่ะ พอดีแม่ตุ๊กเจียวกระเทียมเจียวอันหนังไก่ไว้แล้วค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คืออัน เพิ่มมาอย่างขิงนะคะขิงเป็นส่วนหนึ่งของน้ำจิ้มด้วยจ้ะ เราก็จะหั่นนะคะ หั่นแล้ววันนี้เราก็จะ ขูดเอา ใช้มีดก็ได้ค่ะขูดเอาเปลือกของเขาออกนะคะ เปลือกอ่อนๆเนี่ยค่ะ แล้วเราจะทำในการตำนะคะ ไม่ตำดีกว่าเอาปั่น วันนี้จะใช้พริก ไปปั่นค่ะ แล้วก็ข่านะคะเอ้ยขิงค่ะ แล้วก็จะมีขิงด้วยค่ะ ก็จะมีรากพริกไทยรากต้นผักชี นะคะ ขูดออกนะคะไม่ต้องหั่นนะคะ รากของเอ้ยเปลือกของเนี่ยค่ะ ขิง นะคะ นี่ค่ะ นี่เราก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราหั่นเป็นท่อนๆไว้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปปั่นเนาะ วันนี้ไม่ตำนะคะพริกไอ้ น้ำจิ้มไม่ตำค่ะ เอาไปปั่นเท่านั้นเอง นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาทำน้ำจิ้มนะคะ